ถ้าว่างก็ไปหาขุดเหล็กสิขุดแร่เนี่ย น่าส่องแสงอยู่นั่นน่ะมันอะไรทำไมไม่ขุด
แล้วทำไม แล้วทำไมไม่ขุดไปเองล่ะ
ขุดสิฉันเคลียร์บ้านอยู่
โอ้วิก็ขุด
ไอ้คนว่างไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยว
วิ
ตีเลย
ก็ขุดเองสิวะวิแบบมี pickaxe อันทรงพลังวิ pickaxe ที่ได้มาจากเทพารักษ์เลยนะเว้ย
ทองแดง อ๋อกุญแจทองแดงก็
เฮ้ย โอ้ทำอะไร
เนี่ย
เอาอะไรอ่ะ
โต๊ะเนี่ยกุญแจไอ้กล่องเนี่ย
ไปดูสารออกไป
ก็เอามาวางไงกล่องที่มันล็อกก็ถ้าหลอมก็เอาทองแดงที่
ออกไป
อะไรเราทำอะไรผิด
หลอมมาเป็นบาร์ก็มาคราฟกุญแจแล้วมาเปิด
อย่า
อ่า
เอาก็ได้
ตีรั้ว
อ่า
ถ้าไม่เจอแบบ
มันสิ
drop อ่ะ
มานี่มานี่มานี่
นก
เออ
เอา <laughs> เอามีคนหนีคอก
เอา
ให้เขาตัวบอสไป
ดูดไป ดูดไปคนนู้นแล้วเหรออ่ะไปขอกระบอกกันคนนกไว้เอาไว้แดดไง
บอสเอาขนนกมาสิ
เอาหนูเหรอ
เออ
เออเป็นเนื้อ
เฮ้ย คนเขาตีตั้งนานมาวางปิดอีกดู